เอาน้องวาเลนมาออกกำลังกายข้างนอก มาพี่มามามา เอาน้องมาออกกำลังกายข้างนอกจ้า อ่ะ ออกมานอกคอกมาออกกำลังกาย ไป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 ทั้งพุ่นแม่ทั้งพุ่นลูกแม่ทั้งพุ่น ไปไปหาแม่เร็ว น้องวาเลนมาออกกำลังกายกับหมู่ น่ะอ่ะอ่ะอ่ะ หาดองดองตาลูกชายอ่ะ เออมาออกกำลังกาย บักลาแม่มาออกกำลังกาย ออกกำลังกาย เพื่อนน้ำว่า อ่ะแก้วตา พากันออกกำลังกายยามเช้า พากันออกกำลังกายออกมาออกกำลังกายมากินเฟียง ตัวเล็กตัวน้อยมาออก นอก มาออกสนาม มากินเฟียง มาแลน ออกกำลังกายให้สุขภาพดี อากาศปลอดโปร่ง อากาศปลอดโปร่งสุขภาพดีจะได้แข็งแรง อากาศยามเช้า หกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้า อากาศดีๆบ่ทันมีแดด เอาเด็กๆมาออกกำลังกายกันจ้า หมาก็อยากหยอก ไปว่าเล่นไปหาแม่ไป ไปทางพุ่นไปลูกไปพูน มาพี่มาพี่มาพี่ สบายแก้ว น้ำว่า <laughs> โอ้ยมีความสุขควายมีความสุข นะดมกัน ดมดองหน่อย ออกกำลังกายกัน ออกมายืนกินเฟียงออกมา แจ้ตา กินเฟียงเป็นเด้ตัวน้อยๆนี่ กินเฟียงเป็นเด้ มาเบิ่งแก้วตากินเฟียง ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยกินเฟียงเป็นแล้วได้สิบกว่าวันแล้ว ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเก่งนะเนี่ย คนเก่งของแม่แก้วตาเนี่ยกินฟางเป็นแล้ว กินเป็นแล้วลูกสาวแม่ มายอมมาหาแม่ แม่ก็ห้องหา เอาควายออกมากินเฟียงยามเช้าจ้ะ หญ้าบ่มีหม่องให้แหนแล้วหญ้า ให้ยืนกินเฟียง อากาศตอนเช้าเช้า พาเด็กๆออกคอกจะได้ กำลังกาย <laughs> พากันออกกำลังกาย <laughs> งามตา แม่ก็น้ำห่วงลูกงามตา
แม่ หามใจ
ใจเอ้ย
จะสองคุยตก
ใจงามใจ บรรยากาศยามเช้าจ้ะงามใจ
หามใจหามใจจะให้หลานไหม ร่วมกันไหม
บรรยากาศตอนเช้าเช้า ปล่อยออกมาหากินฟางปล่อยออกมาออกกำลังกาย สูดอากาศสดชื่น เอาออกมาน้ำมูมันอยู่กลางเดิน มายืนกินฟางแต่บ่ให้แม่ลงน้ำเพราะว่าแม่คลอดใหม่ แผลบ่ทันเซา บางลาน้อยกันสะดือกับบ่ทันหลุดแต่ว่าแห้งแล้ว อีกจักสองสามมือก็ออกไปน้ำมูได้หรอกจ้าแต่ตอนนี้เอาออกมาแต่ยามเช้าช่วงอากาศดีๆมากลางเดินกินฟาง เพราะให้เขาสูดอากาศนอกคอก อากาศดีอากาศบริสุทธิ์ พุ่นแม่แม่แม่ลูกไปหาแม่พุ่น เอาไปมาถือทางไปถากกลับตะคอกเว้ย
ยัง สิไปใส่
<laughs>
ลายไปใส่ลายเล่นเอาเอา
สิกลับตะคอกไว้ล่ะ เอาหยอกหมาซะละเห็นหมาตัว น้อยก็จะคล้องอ่ะ เห็นหมาตัวน้อยก็จะคล้องกับสิหยอกสันตะ ไปพุ่นแม่แม่อยู่พุ่นแม่ลูกพุ่นแม่แม่แม่ไปทางพุ่นแม่ เดินหน้าไปทาง ไปหาแม่เร็ว ไปหาแม่ก็บ่เป็นแม่บักหลาแม่
เอาพอครับไปกินนม
พาชมบรรยากาศอากาศดีๆตอนเจ็ดโมงกว่าจ้า
ไม่กินนม เอาลูกไปพอครับไปกินนม
เจ็ดโมงกว่าๆ
ไปพอครับไปกินนม
อากาศ บริสุทธิ์อยู่
เอาไปใช้พอ
ไปหาแม่ว่าเป็นมิตรแลนหนีกงจ้องกงจ้องพว ผู้แม่ก็หนหาลูกอยู่ ดูควายกินฟางกันจ้า
เนี่ย
หมาก็หลายพองหมาเจ้าของพองหมาเพิ่น ต้องได้คอยเบิง ดูบรรยากาศ อยู่ข้างถนนแล้วรถแล่นหลายรถหลายหลาย รถอ้อยเอ้า มาหาแม่ติมามา เอ้าหอมแจ่มเอ้าหอมกล้องเอ้า ไป ยี่หลับไปหา
หนามาสิมา
ไปให้พ่อพาไปหา
บักลาไม่มา มาเล่น
ไปพ่อพาไปหาแม่ไปพูดผุนเด้อ พุ่นแม่แม่นับตังค์อยู่พุ่นแม่ลูก นะ ส่งเสียง ป่ะ มีเสียงเถอะเด้ <laughs> มีเสียงเถอะเด้ มีเสียงละเด้พุ่น หากไปหาแม่บ่เป็นสิกลับตะทางขอก พามาชมบรรยากาศควายออกคอกตอนเช้าเช้า ควายน้อยก็ ล่าเริงเบิกบาน หยอกกัน นี่คือชีวิตตามบ้านนอกจ้าชีวิตชนบท ชีวิตของคนชนบท ชีวิตของคนอีสานบ้านนอกเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย บรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศดีจ้าสดชื่นยามเช้าเนี่ย ปล่อยควายออกมาออกกำลังกายควายหน่อย รวยหมากะจังแม่นกวนได้หมาน่ะ อืมจูงแม่มาหาลูกอ่ะลูกยางไปหาแม่ว่าท่านเป็น อยากขึ้นแต่ทางขอกอืม เอิ้นเอาลูกแล้ว เห็นแม่ก็แลนใส่ตะนมกินนมเก่ง ว่าเล่นหน่อยกินนมเจง สิใหญ่ไว้อยู่ดอกกินนมเก่งอยู่ ถ้ากินนมเก่งจะโตเร็ว อีกตัวหนึ่งก็ใกล้แล้ว แม่กล้วยหอมก็ใกล้แล้ว แม่นับตัง แม่กล้วยหอมก็ใกล้ อาการ นมเริ่มแล้วตัน ฐานนมเริ่มมาก บ่เกินสองมือจ้าคาดว่าจะบ่เกินสองมือ แม่กล้วยหอมจะบ่เกินอีกสองมือ อาการมาแล้วแม่กล้วยหอม ไปพุ่นแล้ว แลนหาวดองดองผัว แก่ตาพามูได้หาวไปผัวไกลๆผัว โอ้ยหาววือวือไปผัว พาชมบรรยากาศควายออกคอกตอนเช้าๆจ้าอีสานบ้านเฮาจ้า นี่คือชีวิตคนเลี้ยงควายพามาชมเอาควายออกมากินฟาง แม่นี่ ใกล้แล้วจ้านี่ใกล้แล้ว นี่คือแม่กล้วยหอม ใกล้เต็มที่แล้วนมเริ่มมาแล้วนมเริ่มตึงแล้ว นมเริ่ม ซุมือจะเหี่ยวแต่แสบมือนี้เริ่มมาแล้ว อวัยวะเพศบวม เริ่มนั่นแหละ อีกว่าโดนจ้าก็จะได้น้องไม้อีกหนึ่งตัว รุ่นซอยในเด้อจ้าล้อรุ่นซอยกัน รุ่นให้เป็น ลูกสาวเนาะจ้า อยากได้ลูกสาวคือว่าลูกสาวนี่ ควายถ้าตกท้องออกมาเป็นตัวผูกอ่ะ สงสารเขาเลยย่านเขา บ่ได้อายุยืนคือตัวแม่เนาะจ้า ใจกับห่วงเขาทันที คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละจ้าพาเบิง ควายเบิงบรรยากาศตามบ้านนอกจ้า ตามอีสานบ้านนอกเรา